สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้ก็มีหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับปี สองห้าศูนย์ห้า นะครับนะหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะครับนะวันนี้ผมมีให้ดูนะครับทั้งสองสภาพเลยนะครับนะให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับนะแต่ละสภาพนะครับเรามีจุดในการพิจารณายังไงบ้างบางทีเราเห็นนะครับบางองค์นะครับมีจุดดูอีกแบบหนึ่งแล้วบางองค์มีจุดดูต่างกันคนละแบบนะครับนะต่างกันยังไงเซียนเขาดูกันยังไงไปชมกันเลยครับหูซ้ายนะครับจะติดชัดแล้วก็ยกสูงกว่าหูขวานิดเล็กน้อยครับหูซ้ายนะครับจะเป็นสันใหญ่ส่วนหูขวาครับจะตื้นเบอร์ส่วนที่นูนสุดนะครับจะออกเป็นสีใสๆนะครับเห็นไหมครับบางทีผ่านการจับสัมผัสนะครับนะก็จะเป็นแบบผิวใสๆเห็นไหมชั้นที่อยู่นูนสูงสุดนะครับจะใสๆในซอกก็จะเป็นเหมือนดำๆนะครับนะถ้าเป็นพระเดิมๆไม่ผ่านการใช้นะครับคราบเบ้าดำๆนะครับนะเป็นเหมือนเขม่าดำๆนะครับเกาะเกาะติดตามซอกเนี่ย ตามพื้นผิวอีกจุดสำคัญนะครับเราสังเกตพวกนี้ครับจะมีเป็นลักษณะเป็นรอยย่นหรือเป็นลักษณะเหมือนรอยรากผักชีครับรอยย่นๆเยอะๆเงี้ยนะครับจะเป็นองค์ที่ดูง่าย อีกองค์ก็มีเหมือนกันนะครับนะนี่ครับเห็นไหมครับเป็นพวกเขม่าดำๆเนี่ยรอยย่นๆเป็นเป็นเส้นขีดๆคมๆครับการแทงตะไบนะครับนะจะเป็นลักษณะรอยเครื่องเจียครับซึ่งมีความละเอียดมากนะครับนะเห็นไหมครับช่างนะครับจะทำการแต่งเจียขอบด้านข้างทั้งสองฝั่งจำรอยตะไบด้วยนะครับนะนะครับบางองค์พอตะไบด้านข้างขอบเกิดความแหลมเขาก็เลย ฝนขอบตรงหัวมุมนี่อีกทีครับดูด้านซ้ายครับนะครับจะมีทั้งแต่งตะไบเป็นรอยทางแนวตรงขึ้นบ้างรอยแนวขวางเหมือนองค์ซ้ายบ้างนะครับไม่เป็นที่ยุตินะครับนะนะครับส่วนใต้ฐานครับนี่ครับถ้ามีรอยเขม่าดำๆเนี่ยจะดูง่ายแนวตั้งแนวขวางแล้วแต่ช่างเจียใครมีนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับนะหลักหมื่นนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ